ท่านผู้ชมครับ ผมอยากจะว่าตัวนี้คือจุดหัวใจเลย คือตาบาปที่ร้ายแรงที่สุด ที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ย สูญเสียเอกราชมา สถาบันหลักของประเทศถูกทำลายมาตั้งแต่ 2475 มา ไม่ว่าจะเป็นสถาบันชาติไทย สถาบันพระพุทธศาสนา สถาบันกษัตริย์ไทยฮะ นะครับ ถูกทำลาย นะครับ ถูกย่ำยีอย่างชนิดเรียกว่า เจ็บปวด มากมายนะครับ ผมมีหลักฐานเก็บไว้หมด นะครับเดชะบุญครับ หลักฐานที่ออกมาเนี่ย มันมาจากรุ่นลูก เช่น คณะราษฎรคือนายปรีดีพนมยงค์ในยุคนั้นเป็นประธานใหญ่ใช่ไหมครับ แต่คนที่ออกมาเปิดเผย ว่ามีมุสลิมเข้าไป ร่วมในการเปลี่ยนแปลงการปกครองนี่คือนายสุขปรีดาพนมยงค์ เผยว่าลูกชายของนายปรีดีเนี่ยเป็นนักเขียน ผ่านมาร่วม50กว่าปีเขาถึงเขียน นะครับเรื่องราว ของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ที่มีอิสลามเข้าไปเกี่ยวข้อง แต่หลังจากที่นายสุขปรีดาได้ทำเอกสารชิ้นนั้นกลับมาครับทราบมาว่าตอนหลังเสียชีวิตไปนะฮะผมไม่รู้ว่าถูกอะไร นะครับแต่ตรงนั้นก็คือหนึ่งหลักฐานก็คือ เป็นหลักฐานจากลูกชายปรีดีพนมยงค์ เรามีเอกสารอยู่นะครับเป็นหลักฐาน 2เอกสารที่2นะครับ เป็นคลิป ที่มาจากลูกชายเหมือนกันครับ ลูกชายของ ซัมซิดซุดดินมุตาฟา ที่ไปร่วมมือกับปรีดีพนมยงค์ และ กลุ่มอิสลามในยุคนั้นก็คือครอบครัวศรีจรูญที่ขายปืน นะครับ อยู่แถว ปัจจุบันก็คืออยู่แถวดีโอสยามเนี่ยฮะ เป็นคนขนปืนเข้ามา แล้วที่โหดร้ายก็คือ เมื่อได้ปืนแล้วเนี่ย เป็นคนวางแผนกลุ่มมุสลิมเป็นคนวางแผนไปจับเชื้อพระวงศ์ของในหลวง ของสถาบันกษัตริย์ไทยฮะ จับเชื้อพระวงศ์ของสถาบันกษัตริย์ไทยทั้งหมดเลย แล้วออกเอกสารครับ ออกเอกสารสำคัญมาฉบับหนึ่ง นั่นคือประกาศของคณะราษฎร นะครับ พิมพ์ว่าด้วยบัดนี้คณะราษฎรได้จับพระบรมวงศานุวงศ์ไว้เป็นตัวประกันแล้ว ถ้าผู้ใดขัดขวางคณะราษฎร ผู้นั้นจะต้องถูกลงโทษ และพระบรมวงศานุวงศ์จะต้องถูกทำลายด้วย นะครับ นี่การลงชื่อ คณะราษฎร นี่คือความชั่วที่สุด นี่คือการใช้ การปล้น ที่โหดเหี้ยมที่สุดเพราะปล้นสถาบันกษัตริย์ไทยเลยฮะ มันหยามหมิ่น สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย แล้วใช้วิธีการโสมมครับ คือเอาปืนไปจี้ เชื้อพระวงศ์ของสถาบันกษัตริย์ไทยฮะ นะครับโดยกลุ่มมุสลิมฮะ แล้วความลับตรงนี้เนี่ยครับ ที่มันถูกปิดบังมาเกือบ100 ปี เวลาออกมานะครับ เป็นประวัติศาสตร์ อ้างว่าเป็นกลุ่มคณะราษฎรทำ อ้างว่าทำเพื่อประชาธิปไตย อ้างว่าสถาบันกษัตริย์ไทยไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นระบอบประชาธิปไตย แต่ หลักฐานก็ชัดเจนครับว่าตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ในหลวงรัชกาลที่ 6 ในหลวงรัชกาลที่ 7 ท่านได้ศึกษาข้อมูลของแต่ละประเทศที่เป็นระบอบประชาธิปไตย แล้วกำลังศึกษาว่าถ้าจะมาใช้ในเมืองไทย ใช้ระบอบไหน เพราะระบอบประชาธิปไตยกฎหมายประชาธิปไตยเนี่ย ของอังกฤษก็แบบหนึ่ง ของฝรั่งเศสก็แบบหนึ่ง ของรัสเซียก็แบบหนึ่ง มันไม่ได้มีแบบสูตรสำเร็จฮะท่านผู้ชมครับ แต่ไอคณะราษฎรโดยปรีดีพนมยงค์อ่ะ มันพยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีสถาบันกษัตริย์ไทย จึงต้องบอกว่า พระมหากษัตริย์ไทยเป็นเผด็จการมันจึงต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองข้ออ้าง แต่สุดท้ายพอมันยึดอำนาจได้ครับ วิธีการยึดก็ด้วยวิธีโสมมแบบนี้ฮะไปจับเชื้อพระวงศ์ในหลวงรัชกาลที่ 7 บังคับให้ท่านยอมสละพระราชอำนาจ